ความรักมันคืออะไร อาการมันเป็นยังไง Do you love you cry Tell me why ความรักมันคืออะไรทำไมกระวนกระวาย You sad you fine Tell me why
ก็เธอเป็นใครกันเรามาชี้ใกล้ๆอย่างงั้นใครจะไประวังเดี๋ยวเธอเธอชอบมาแฟนก่อนไม่มองตาไม่ให้ใกล้กันไปนะเธอยังคอยที่แอบมาอยากบอกฉันเลยได้โปรด ติดไม้ติดทรงแบบเนี้ยผมไม่น่าจะติดอาการแบบเนี้ยมันก็แค่แพ้เด็กดูจะเดินมายังไม่ทันสะกิดว่าจะติดเอาติดแล้วติด
ใจมันเริ่มดีติดเธอทั้งใจ เธอกับตัวที่ให้ฉันไปฉันไปด้วยนะ เห็นกันสองขีดเธอละคิดไงติดใจเธอง่ายๆทำที่ฉันไปด้วยบ้าง
เป็นมาทำมือทำเป็นทำเป็นทำเป็นมือทำเป็นทำเป็นทำเป็นยืนคอยเพียงมาทัชใจ เธอมันดูดี ทำให้จริงเพียงเธอและเธอต้องเข้ามาเพียงมารักษากันใกล้ใกล้
เมียนทั้งหมดเธอเตะการติดปลายแพ้เด็ก ยังเจอรันโควิดไม่ติดไม่ติดอยากติดดูเด็กแล้วเธอยังจะเข้ามาอีกหัวใจเริ่มขึ้นสองขีดดูเนียนคงไม่ใช่แพ้เด็กมันติดมันติดเธอ
ติดไม่ติดทรงแบบเนี้ยผมไม่น่าจะติดอาการแบบเนี้ยมันก็แค่แพนิคดูเธอเดินมายังไม่ทันสะกิดกลัวจะติดทำติดเธอติด
ใจมันเริ่มดีติดเธอทั้งใจ เธอกับตัวที่ให้ฉันไปฉันไปด้วยนะ เห็นกันสองขีดเธอละคิดไง ติดใจเธอง่ายๆทำสิ่งฉันไปด้วยบ้าง
Put your hands up, put your put your hands up, พร้อมกัน Put your hands up, put your put your hands up, Put your hands up, put your put your hands up, Put your hands up, put your put your hands up.
ความรักมันคืออะไร อาการมันเป็นยังไง You love you cry Tell me why ความรักมันคืออะไรทำไมกระวนกระวาย You sad you fine Tell me why ใจมัน เริ่มดีติดเธอทั้งใจ เธอเป็นตัวที่ให้ฉันไปฉันไปด้วยนะ เพียงแต่สองขีดเธอและคิดไง ติดใจเธอง่ายง่ายห้ามทิ้งฉันไปด้วยนะ
อ่ะ
ทักทายกันสักหน่อย หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผม เอ ไอ นะครับ
แตมค่ะ
เคนนี่นะครับ
และพวกเราคือ เอทีเค
เอที เเค
ก็โห คนมาเยอะกว่าที่คิดนะคะเนี่ยวันนี้ อาจจะแออัดกันสักนิดนึงก็สู้ๆนะคะทุกคนเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ วันนี้เราอยู่ในงานที่มีชื่อว่า Siam Center The Summer Trendsetter มันคืองานอะไรช่วยพูดหน่อยดิ
เป็นงานที่เอาไว้จัดสำหรับไทยดีไซเนอร์นะครับผม
อ่าใช่ ก็คือเป็นงานแบบเสื้อผ้าแฟชั่นที่เป็นคนไทยเนาะไทยดีไซเนอร์
แล้วจริงๆแล้วชุดของพวกเราวันนี้ก็มาจากไทยดีไซเนอร์เหมือนกันเนาะจากร้านอะไรกันนี่
แฟรงกาซองนะครับผม
ทุกคนทุกคนทุกคนดูเสื้อเรา เสื้อเราดูสวยแปลกๆนะคะ ดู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 ทั้งหมดนี้แตมทำเองค่ะทุกคน ตอนแรกมันเป็นแค่เสื้อสีขาวๆ แล้วแตมก็ทำการเอ่อระบายสีรูปหัวใจแล้วก็สเปรย์ต่างๆลงไป ทุกคนก็สามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะรู้เปล่า
ที่ไหนที่ไหนอะ ที่ไหนที่ไหน
อ่ะสามสองหนึ่งทุกคนหันนะคะหนึ่งสองสามเดินไปทางนู้นนะคะเลี้ยวซ้ายเพียงเล็กน้อยทุกคนจะเจอกับ No More White Room จากแบรนด์ Frank Garçon ค่ะ สามารถร่วมกิจกรรมสนุกๆกันได้อ๋อเร็วไปใช่ไหมไหนแค่นี้ recap
ไปเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพากันไปหมดนี่เลยอ่ะก็คือเดินตรงไปทางนี้เลี้ยวซ้ายนิดหน่อยจะเจอกับ
No More Right Room นะครับ
ใช่ค่ะ เป็นการกิจกรรม paint เสื้อนะคะ สามารถซื้อเสื้อแล้วก็ paint เสื้อสเปรย์เสื้อได้นะคะ No More White Room จาก Frank Garçon ค่ะ ซึ่งกิจกรรมเนี้ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยไง แต่ทีเนี้ยบางคนอ่ะก็อาจจะไม่อยากจ่าย ทีนี้ทำไงดีคะ
เรามีกิจกรรมเนาะ
เรามีกิจกรรมตอนท้ายให้ทุกคนได้ร่วมกันนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องอยู่กันจนจบโชว์นะคะ ทุกคนจะได้ไปทำเสื้อฟรีแบบเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมลืมเรามีอีกอย่างหนึ่งเขาว่ากันว่าเนี่ยก่อนจะเดินไปถึง No More White Room มันจะผ่านอะไรสักอย่างก่อน ใครที่แบบยังไม่มีโปสเตอร์ ยังไม่มีพวงกุญแจนะคะ สามารถไปซื้อ merch ของพวกเรา ATK ได้ทางนู้นเช่นเดียวกันค่ะ เดินไปทางนู้นเนี่ยได้หลายอย่างเลยบอกตรงนี้ อ่ะ พูดนานละ อยากอยากฟังเพลงกันยังคะ
ไปต่อเลยครับไปต่อเลยไหม
ส่งสิ
ไป
อ่ะ ไปต่อกันเลยค่ะกับเพลง
เขาก็เอาเอาพูดเพลงขอโทษลืมไป
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ไปไปไป
อะไรนะอะไรนะอ่าโอเคโอเคเราพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ่ะ เอาใหม่หนึ่งสองสามไปต่อกันเลยค่ะกับเพลง
เพื่อน
มาร้องเพลงกันสักนิดนึงนะคะ นับหนึ่งถึงร้อยอยู่ก็มาค่ะหนึ่งสองสามสี่
ห้า เจ็ดแปด
อ้าวช็อต feel แรงไป
มันเป็นมุกมันเป็นมุก
อ่ะเอาของจริงค่ะของจริงค่ะทุกคน ATK
Alright ตามใจเธอสบายสบายจะเอาไงคบกันไงก็แล้วแต่เรามันเป็นคนที่ใจแฟร์ๆทำไมต้องแคร์ใครแคร์ใครโอ้
จะให้เป็นเพื่อนก็ได้หมดเลยนะ ให้เป็นสิ่งเธอเป็นคนต้องมอง ไม่มีข้อแม้ไม่เคยจะเรียกร้อง ฉันเป็นได้ทุกทุกอย่าง
ฉันเป็นได้ทุกทุกอย่าง
ให้เป็นคนคุยจะคุยแบบไม่ห้าม ให้เป็นผู้ชายแค่รู้จัก แค่เดินลงทางดูมากกว่าคนรัก ฉันเป็นได้ทุกทุกอย่าง Let's go
ให้ฉันเป็นเพื่อนเป็นแฟนกับเธอได้หรือเปล่าตอบโจทย์ให้คนเหงาอย่างเธอได้ทั้งหมด
ไม่ต้องคิดถึงฉันบ่อย
แค่คบฉันไว้สักหน่อยเธอก็ไม่โสดไปไปไป
ให้ฉันเป็นเพื่อนเป็นแฟนกับเธอก็แล้วกัน
จะเอาอย่างนี้อย่างนั้นยังไงก็ได้หมด
ฉันพร้อมตามใจทุกอย่าง
ให้รู้หรือว่าให้ตาม
ไม่ต้องมีกฎ ได้ปะ Let's go.
Alright ตามใจเธอสบายสบายจะเอาไง
คบกันไงก็แล้วแต่เรามันเป็นคนที่ใจแฟร์ๆทำไมต้องแคร์ใครแคร์ใครโอ้
ไม่มีใครมีฉันได้เสมอ แต่ถ้าเธอคนในฝันของเธอ จะมีแต่คนสนใจกับเธอเยอะ ฉันเป็นได้ทุกทุกอย่าง
ไม่ชอบให้เธอต้องเหงา
ฉันเลยอยู่ให้เธออ้อนหน่อย
แต่ถ้าเธอจะไม่มีเขาฉันต้องเป็นแฟนและฉันก็ต้องปล่อย
ใจรักเธอจะพักให้เธอพักแบบคนรักให้เธอไปคนรักพักฉันจะรักเธอจะต่อรักเธอจะพักให้เธอพักให้เธอรักเธอจะหมดเลยนะเป็นที่รักเธอก็ได้
ให้ฉันเป็นเพื่อนเป็นแฟนกับเธอได้หรือเปล่า
ไม่ต้องคิดถึงฉันบ่อย
แค่คบฉันไว้สักหน่อยเธอก็ไม่โสด
เธอก็ไม่โส
ให้ฉันเป็นเพียงแฟนกับเธอก็แล้วกัน
ไงก็ได้หมด
ฉันพร้อมรับได้ทุกอย่างให้เหมือนหรือว่าให้ต่าง
ได้ปะ
ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหม เป็นคำถามที่ยังคงใจ เธอไม่รักเพราะมีเขา หรือว่าฉันไม่ใช่
เรื่องเดียวที่อยากรู้
แต่มันก็คงจะสายถ้าจะให้ฉันพูดออกไปเธอนั้นมีเขาฉันก็ควรที่จะเข้าใจก็แบบว่ามันยังคิดอยู่อยากให้เธอลองคิดดูก็เผื่อวันพรุ่งนี้เธอจะเปลี่ยนใจตอนนี้คงทำได้เพียงแค่รอแต่มันก็คงต้องยอมก่อนก็แล้วสิให้ฉันทำยังไงก็แบบว่าถ้าเธอเหงาขึ้นมาเวลาเธอไม่มีใคร
ฉันไปหาเธอได้ไหม
ถ้าเกิดว่ามีความลับที่ฉันยังไม่อยากจะบอกถ้าเกิดว่ามีคำถามที่ไม่อยากได้ยินคำตอบถ้าเกิดว่าไม่มีเขาเธอจะมองฉันดูเป็นดอกไหมก็แบบว่าเอาจริงๆไม่อยากจะได้ยินคำตอบแต่ถ้าถามว่ารักเธอไหมฉันก็คงจะตอบว่ามากแหละถ้าถามว่าเกลียดเธอไหมตามจริงมันก็ตอบยากแหละก็แบบว่ามันไม่ทราบเลยที่จริงเธอคิดอะไรอยู่บางทีก็ให้ความหวังก็มันนั่นอะไรก็ไม่
อะไรก็ไม่
เธอเธอไม่ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหม เป็นคำถาม
ที่ยังคงใจ
เธอไม่รักเพราะมีเขา
หรือว่าฉันไม่ใช่
เรื่องเดียวที่อยากรู้ เธอเธอไม่
ได้รักกับเขา เธอจะมองฉันบ้างไหม ถ้าหากเราไม่เคยจากไป ถ้าหากไม่ใช่เขาจะเป็นฉันได้ไหม หรือความจริงไม่ว่าอย่างไร เธอก็ไม่รักฉันอยู่ดี
ที่เธอไปหาทุกวันให้ฉันทำยังไง
ได้อะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีเขาอะไรอะไร
คงจะง่ายอะ
ก็แบบว่าตอบได้ไหมว่าเป็น
ฉันหรือเขา
ตอนนี้มันค้างคาก็แบบว่าฉันไม่อยากจะ
เดาแหละ
ที่อยู่กับเขาไม่คิดว่าทำไมไม่ใช่เราอะที่จริงก็รู้คำตอบแต่ความจริงแล้วมันก็เศร้านะฉันมันไม่อยากจะเล่านะสักคราวสองกับเราถ้าเกิดคืนนี้ฉันมาคงไม่ อาจจะไม่ต้องเดานะแต่คนที่อยู่กับเขา
ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหม
เป็นคำถามที่ยังคงใจ เธอไม่รักเพราะมีเขาหรือว่าฉันไม่ใช่ เรื่องเดียวที่อยากรู้ ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เธอจะมองฉันบ้างไหม ถ้าหากเราไม่เจอช้าไป ถ้าหากไม่ใช่เขาจะเป็นฉันได้ไหม หรือความจริงไม่ว่าอย่างไง เธอก็ไม่รักฉันอยู่ดี
ก็เธอนั้นมีเขาฉันก็ควรที่จะเข้าใจก็แบบว่า
คิดอยู่
อยากให้เธอ
คิดดู
ก็เพื่อว่าวันพรุ่งนี้เธอจะเปลี่ยนใจ
ตอนนี้ฉันจะให้เธอแค่รอแล้วมันก็คงต้องยอมก่อน
ก็แล้วจะให้ฉันทำยังไง
ก็แบบว่าเธอจะเหงาขึ้นมาเวลาเธอไม่มีใคร
ให้ฉันไปหาเธอได้ไหม
นั่นแหละค่ะใครกลัวหลงทางก็เนี่ยลากพี่ทีมงานให้พาไปก็ได้ค่ะใกล้ๆเนี่ย เรามาต่อกันเลยดีกว่าเนาะเพลงมาได้เลยค่ะ มาไหมมาไหม เพลงสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนเพลงนี้แบบเพลงดังอะทุกคนร้องได้แน่ๆเพราะฉะนั้นทุกคน
ไอ้ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้ต้องร้องได้อยู่แล้วอะ
เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อนเธอจะทำอะไรก็ไปทำกับเขาก่อนเธอว่าเธอตรงนี้ไม่มีไปไหนแน่นอน ก็เพราะเธอเข้าใจเธอเป็นของเขาก่อนก็ไม่เคยสงสัยเธอน่ารักเขาก่อนอยากให้เธอเป็นเขาเป็นรักเธอแน่นอนแต่ถ้าหากเธอเหงามาตอนเธอจะเข้านอน ให้โทรมา
ผมเขียนไม่เสร็จหาถึงทุกคนให้ช่วยผมที เอส โอ เอส ความเหงาครอบงำจนผมหน้ามืดตามัวแบบเนี้ย
แบบเนี้ย
แค่ความคิดถึงที่มันไม่ถึงมันติดตรงเนี้ยจะบอกเธอไปก็ติดที่เขาก็ไม่ถึงสักทีทำไงอะทำไงอะ I don't know what to do
ก็ตอนที่เห็นคุณอยู่กับเขามัน
ปวดยังไงไม่รู้
I miss you baby คิดถึงเธอตลอดเวลา Even when เธอตื่นมาได้หลับตา
อยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อนเธอจะทำอะไรก็ไปทำกับเขาก่อน ใจเราเธอตรงนี้ไม่หนีไปไหนแน่นอน ก็เพราะเธอเข้าใจเธอเป็นของเขาก่อน ก็ไม่เคยสงสัยเธอน่ารักเขาก่อน ถ้าที่เธอให้เขาคงเป็นรักแท้แน่นอนแต่ถ้าหากเธอเหงาตอนเธอจะเข้านอน ก็โทร
อย่าบอกฉันว่าเธอไม่รัก อย่าบอกฉันว่าเธอไม่ อย่าบอกฉันว่าเธอไม่เหงา ไม่ต้องพูดอะไรเลยได้ไหม
กับมีอันยาวนะที่ผมต้องเผชิญกับมันแต่คุณยังว่างอยู่ก็แค่มีคุณมาอยู่ด้วยกัน Even just a call โทรมาหาเมื่อตอนคุณเหงาดิตอนคุณยังไม่มีเขาผมว่างให้คุณตลอดทั้งวัน ผมเองก็รู้ว่ามันไม่ดีที่คุณแอบมาเจอกันบ่อยๆแต่ว่าเขาคงจะไม่รู้ถ้ารู้ผมคงจะโดนต่อยไปมัน boring ไปอยู่กับเขาให้เต็มที่ส่วนผมรอคุณอยู่ตรงนี้ไม่หนีไปไหนหรอก baby อยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อนเธอจะทำอะไรก็ไปทำกับเขาก่อนสำหรับเธอตรงนี้ไม่หนีไปไหนแน่นอน ก็ไม่จะเข้าใจเธอไปขอเขาก่อนก็ไม่เคยสงสัยเธอน่ารักเขาก่อน รักที่เธอให้เขาคงเป็นรักแท้แน่นอนแต่ถ้าหากเธอเหงาเมื่อตอนเธอจะเข้านอน ค่อยโทรมา
บอกฉันว่าเธอไม่รัก อย่าบอกฉันว่าเธอมีเขา อย่าบอกฉันว่าเธอไม่เหงา
ไม่ต้องพูด
อะไรเลย ก็ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้นะคะ และที่สำคัญก็ต้องขอบคุณทางสยามเซ็นเตอร์และร้านแฟรงกาซองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ่ายรูปเหรอ โอเคเรายังไงอะ โอเคค่ะทุกคนอย่าเพิ่งไปจากตรงนี้นะคะ ถึงการแสดงจบแล้วเราจะถ่ายรูปกันก่อน